ไม่มีบทเรียนไหนสอนเราได้ดีเท่ากับสิ่งที่เราได้พบเจอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเยจะพาเพื่อนๆนะ มาดู คลองไส้ไก่ของเยนะคะ ที่เอขุดไว้นะคะ เพื่อที่จะลำเลียงน้ำนะคะ เวลาฝนตกบ่าค่ะ น้ำจะไหลจาก ช่องเขาทางนู้นนะคะ ไหลลงมาแล้วก็จะผ่านทางหน้าร้านของเยนะคะเพื่อนๆแต่สบายใจหายห่วงค่ะ เพราะว่าเยขุดคลองไส้ไก่หรือคลองลำเลียงน้ำเอาไว้แล้วค่ะ น้ำก็จะไหลผ่านสะดวกนะคะ น้ำก็จะไหลผ่านไปจนสุดนู่นเลยนะคะ แล้วก็ลงคลองทางนู้นค่ะทางที่เป็นป่าๆทางนู้นลงคลองไปค่ะวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ได้ใช้งานค่ะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยนะคะ นี่เลยนะคะริมคลองนะคะ เมื่อก่อนริมคลองของเอนะคะสองข้างคลองนี้เลยนะคะเพื่อนขาสองฝั่งคลองจะเต็มไปด้วยต้นกล้วยนะคะ